สรุปซิงเกิล vivasummer ของวง deepsquad ก็ วางแผงสิ้นเดือนวันที่ 31 สิงหาคมนี้ สิ้นเดือนสิงหานี้นะ แล้ว เพลงมันมีแท็ก แล้ว2เพลง มีเพลง vivasummer กับเพลงที่2นะ เดี๋ยว แมงปอจะไปดูเฉลยใน Twitter แมงปอก็ขอแสดงความยินดีกับวง deepsquad ครบ 3 ปี แล้วก็ครบ 2 ปีของการเดบิวต์วงด้วย หวังว่าคนที่ดู Cherry Magic The Movie คงจะนี่ดีใจกับเพลงของวง deepsquad และก็ ช่วย support วงให้รู้จักในโลกโซเชียลไทยด้วยนะ ขอบคุณมาก แต่ซิงเกิล vivasummer ของวง deepsquad นี่เดี๋ยวแมงปอจะไปสรุปยาวในเพจแล้วก็สรุปในคลิป YouTube ช่อง MANGPOURDEEPLINKBEAR นะ